อันนี้ลักษณะนี้ สามีไม่ทาน คือสามีป้าแก้วเนี่ย <coughs> แกเป็นคนที่ทานอะไรยากนะคะ แกจะเป็นคนที่ทานแบบซ้ำๆแบบเดิมๆซ้ำๆเดิมๆนะคะ อย่างวันเนี้ยก็คือแกจะกินไก่นะคะ แล้วก็จะมีหัวหอม หอมหัวใหญ่ แล้วก็จะมีพริกหยวกนะ แล้วก็จะมีพริกแกง น้ำมันหอย แค่นั้นนะคะ ที่จะทำให้แก แกจะกินแต่เมนูนี้ ทำอย่างอื่นให้แก แกไม่ happy แกจะกินแต่เมนูนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแกจะกินทุกวันพฤหัส <laughs> นะคะป้าแก้วก็จะมาเนี่ย อย่างพฤหัสเนี้ยไม่ได้ไปทำงาน ก็จะมาทำให้แกทานนะคะ ถ้าสมมุติว่าป้าแก้วไปทำงานป้าแก้วก็จะทำหั่นแบบเนี้ย เตรียมอุปกรณ์ เตรียมเครื่อง เตรียมอะไรไว้ให้แกนะคะ แล้วก็จะหั่นรอไว้ให้แก เตรียมน้ำมันหอย เตรียมอะไรไว้ให้แก เพราะสอนแกแล้วแกสามารถทำเองได้นะคะ แล้วทีนี้ปกติวันอังคารเนี่ยป้าแก้วกับสามีจะไปกินข้าวข้างนอกกันนะคะ ที่ร้านเพื่อนที่ตลาดเปิดร้านของน้องเก่งนะคะ ลุงแกก็จะกินเมนูเดิมคือผัดกะเพราไก่ไม่ใส่ไข่ดาวนะคะ แล้วก็จะมีสปริงโรลกะเพราแกจะกินอยู่อย่างเงี้ย เมนูเนี้ย <laughs> ไปทุกครั้ง จนพอไปถึงแม่ค้าก็จะบอกเหมือนเดิม <laughs> กินมาแบบนี้เป็นโอ้ยหลายปีแล้วนะคะ นั่นแหละแกก็จะชอบอะไรแบบซ้ำๆเนี่ยป้าแก้วก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ก็จะหั่นให้แกไปเรื่อยๆ คือแกเป็นคนที่กินยาก อาหารไทยแกจะนับได้เลยนะคะ อะไรที่เป็นกระทงกะทิแกไม่กิน แกไม่ชอบนะคะ แล้วเผ็ดมากแกก็ไม่กิน เค็มมากก็ไม่กิน หวานมากก็ไม่กิน คือของหวานไม่กินเลย แต่แปลกนะฝรั่งเนี่ย กินช็อกโกแลต ลูกอม กินเป็นเด็กเลยอะทั้งที่เป็นเบาหวานนะ ช่วงนี้ป้าแก้วให้แกลดช็อกโกแลตกับลด ลูกอมลงนะคะ แต่แกก็แอบไปซื้อกันสั่งออนไลน์แอบซื้อเหมือนเดิม บอกยากคนแก่บอกยาก ยากมากนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรป้าแก้วก็ เอา ลงแบบนี้คั่นเวลานะคะ อยากให้เห็นความแตกต่างออกไปของเมียฝรั่ง คนหนึ่งนะคะ ที่ทำอาหารให้สามีรับประทาน ไม่รู้บ้านไหนทำให้หรือเปล่าทำให้สามีหรือเปล่าแต่ อย่าง ของคุณลินดาที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์นั่นก็ ทำอาหารเก่งนะคะทำอาหารให้สามี อย่างคุณเต๋าเวอร์จิเนีย อยู่รัฐเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกานะคะ อันนั้นก็จะทำอาหารให้สามีรับประทานเป็นประจำนะคะ ส่วนป้าแก้วนานๆจะทำให้สามีทานทีนึง แล้วก็นอกนั้นก็จะทำกินใครกินมันนะคะ แกก็จะทำของแกไปเป็นง่ายๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ จะเน้นให้แกกิน พวก ผักต่างๆแล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งผักเยอะๆ ก็จะมี เขาเรียกอะไรอะ โพเทโต้อะไรวะมันฝรั่งนะคะก็จะมีมันฝรั่ง มี ถั่วฝักยาวมีแครอท มีบรอกโคลีแล้วก็มีกระบิดคือผักกาดนะคะ แล้วก็จะเอาไปนึ่ง ก็จะกินสลับกันบางทีก็จะกินกับ chicken เป็นไก่ spicy chicken ที่เขามาเป็นแพ็คไว้อะนะคะก็จะกินอย่างนั้นเป็นประจำแกก็จะทำของแกเอง นานๆป้าแก้วถึงจะทำให้แก ส่วนน้องชายแกก็จะกิน น้องชายของลุงเนี่ยจะเน้น เฟรนช์ฟรายนะคะ ก็จะมีที่บ้านก็จะมีที่ทำเฟรนช์ฟรายนะคะ เครื่องอบเฟรนช์ฟรายคิดว่าฝรั่งทุกบ้านน่าจะมีคงจะมีเหมือนกันทุกๆบ้านนะคะ เนี่ยป้าแก้วก็ทำแบบเนี้ยค่ะทำให้สามีแต่แกไม่กินกับข้าวนะคะทำเฉพาะกินเฉพาะกับ แกไม่ชอบทานข้าว <laughs> ก็คงเหมือนเราไม่ชอบกินขนมปังอ่ะก็คงจะประมาณเดียวกันแต่ของคนไทยเราต้องเน้นข้าวเนาะต้องทานกับข้าวแต่ไม่เนี่ย ก็ทำให้แกกินทั้งหมดอย่างนี้แหละ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะป้าแก้วก็ จะทำไปเรื่อยๆวันนี้ป้าแก้วไป ร้านจีนร้านเอเชียนะคะไปซื้อ พวกผ้าคีริ้วพวก ไส้หมู ตีนไก่เล็บมือนางนะคะมาไว้เพราะว่า อาทิตย์หน้าเนี่ย นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยป้าแก้วจะทำงานเป็น 5 วันนะคะ จะหยุดวันเสาร์กับวันอังคาร หลัง February หลังกุมภา ถึงจะหยุดวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ แต่จากนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็จะหยุดแค่ วันเสาร์กับวันอังคาร บางทีวันเสาร์นี่แทบจะไม่ได้หยุดเลย อย่างเสาร์เนี้ย ก็ต้องทำ OT นะคะ เพราะว่าใกล้คริสต์มาส งานจะเยอะมาก แต่คนทำงานน้อยมากนะคะ <laughs> อบขนมเผอิญลืมค่ะ ขนมเกือบไหม้ <laughs> อบขนมเกือบไหม้เพลินไงฮะ ทำนู่นทำนี่คือถ้าป้าแก้วนี่จะทำหลายๆอย่าง คือประสาท จะแบ่งแยกไม่ค่อยได้ จะเป็นคนขี้ลืม แก่แล้วไง โรคคนแก่ น่าสงสาร เนี่ยอาหารสามีก็หลังจากที่ผัดเสร็จแล้ว ปรุงรสเสร็จแล้ว ก็จะปล่อยอย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยให้ ผักมันอ่อนตัวหน่อย เพราะว่า สามีป้าแก้วแก จะไม่ชอบผักที่แข็งๆ อย่าง หัวหอมเนี่ย หัวหอมที่นี่มันเป็นหัวหอมอันใหญ่อะ จะต้องให้มันอ่อนลงหน่อย แกไม่ชอบ กินแบบกรอบๆกรุบๆเหมือนเราอะ จะต้องอ่อนนิดนึง ส่วนมากฝรั่งก็จะกินแบบเนี้ย กินไม่กินกรอบๆนะ เอาละค่ะ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เนี่ยเป็นไง หน้าตาท่าทางอร่อยค่ะ สามีบอกอร่อยมาก คือจะบอกคำอื่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไม่ได้กิน เสร็จแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟสิคะทีนี้นะคะ เนี่ย สามีป้าแก้วก็มาแล้ว อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
โอเค
Right there.
There's no air left to breathe.
Shine a light I can see.
ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ